ครับผมกับผมใช้คงสวัสดีครับผมกับผม Chaikuangchanal นะฮะ นี่จะมาวันนี้วันว่างฮะเราจะมาตีมอนเล่นกัน มาเริ่มกันเลยฮะ มาล่าบอลมอนแบบ โคตรโหดนะ มาฮะซอมบี้มาเล่นโหมด hard ด้วยฮะ มา น็อกครับ เป็นธนูที่มีความแรงครับ แรงมากทุกอย่าง10หมด ครับ ตายไปลงนรกครับมาเล่นกับใช้คงได้ไง กระตุกกระตุกกระตุกกระเอ้ยมันเล่นกระตุกเลยนี่หว่า เรียบร้อยครับ ข้าจะกลับไปทวงของคืนเฮ้ยเมื่อกี้มันเอ้ยเมื่อกี้มัน เฮ้ย ขี่แมงมุมนี่หว่าเอ้ย เอา spider joker เอามัน เอาคืนนะต้องเอาคืนเอาคืน ของเขาเออ แต่เฮ้ยตาย แหลกมากครับกระตุกมากเลยถ่ายคลิป frame rate ตกฮะตกเหลือ5 frame rate ตกเหลือ5เอา แสง bug ครับ ขอพลังแห่งแสง ย่อ ล็อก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  กระตุกกระตุกกะเฮ้ยกระตุกจริงๆ คือ คงจะขอพักคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วมาคิดกับมันต่อ part 2นะครับ พูด